มีคนถามมาเยอะนะครับ ในวันที่แห่หลวงปู่สวงนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ หลายคนถามว่าทะเบียนรถอะไรนะครับ ตามนี้เลยครับผม เนี่ย รถหัวลากนะครับที่ไปเอาขนมานะครับผม อันนี้จะเป็นรถเครนนะครับ แล้วก็ตามด้วยประทัดนะครับ หลายคนถามมาเยอะนะครับ คลิปนี้ก็จะให้ดูนะครับผม ก็ดูเอาเลยครับ ประทัดนี้ก็น่าจะหลายแสนนัดนะดูไป ยาวมากเลยครับ
ไม่ธรรมดานะงานเนี้ย คือพิธี เนี่ยอยากได้อันเนี้ย
228กับอะไร
28ด้วย 88ทะเบียนรถอะ28 27ด้านหน้าด้านหลัง